ค่ะวันนี้ก็จะมาพบช่องกับปาร์ตี้น้ำเพชรแฟมิลี่นะคะอ่าวันนี้พี่น้ำเพชรไม่มานะคะ พี่น้ำเพชรไม่ได้มาตลอดเลย เดี๋ยวเราก็จะไปตัดดอกไม้กันค่ะไป ตัดมาทุกวันนะคะ ตัดทุกวันแล้วก็เอาไปปลูกใหม่นะ เดี๋ยวนี่อย่างนี้เหรอค่ะ อันนี้ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวพี่ก็จะนั่งเลยนะ พี่ๆน้องๆก็
โอ้ทำไมไม่เอาขาตั้งกล้องไปนะมันนี่ย่าตั้งให้มา
ของ ไม่เป็นไรตั้งอันนี้ก็ได้ มีที่ตั้ง ไกลๆแบบนี้ย่างเป็น สวนนะคะแต่สวน แต่ก็เราก็เหมือนสีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปเอาดอกไม้ก่อนนะ อึ๊บ อึ๊บ เรียกได้แล้วนะ อึ๊บ ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ดินเข้าตา โอ้ยดินเข้าตาค่ะ เดี๋ยวแสบตาเดี๋ยวก็ได้ไปโรงพยาบาลอีกอ่ะ ยิ่งหายแล้วด้วย นี่ เอาไปไว้มันนี้เลย เห็นไหม เอาไฟเป็นแฟนโอ้ยเขาเก็บปากก็ เดี๋ยว เราอีกต้นหนึ่งกันนะคะรอกันนะคะ บอกว่าเป็นแฟนโอ้ยเขากินปากก็ไม่ได้ ก็
โทรศัพท์น้องเสียงยาฟักตาละเนี่ยโอ้โทรศัพท์น้องเสียง ไม่ได้ ตาย
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บไปเลยนะเก็บไปเรื่อยๆเราอายเป็นแฟนโอรีบเขากินผักคมฤดูวันเลยเดี๋ยวเราไปเอาอีกต้นหนึ่งมาก่อน หลายต้นเลยนะทุกคน มาแล้วค่ะสามต้นเลยนะสามต้น สามต้นโอ้ย อุ้ยเอา เอามาปลูกนี่แล้วกัน โอเค ก็จะตัดแบบนี้ ตัดได้เยอะมากเลย คันจมูก ตรงนี้นะ ที่จะ นุ่นเน่นุ่นเน่ เดเดเด เดเดเด ฮาจิเนีย แดดออกแล้ว คนรอไปเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าลมกันนะ เข้าลมกันนะ เก็บดอกก่อน ไปทุกคนเถอะ ย่ามาเข้าร่มนะ โอเคนะคะ ตั้งตรงนี้แล้วกันนะเรื่องตรงนี้ด้วย โอเคนะ เอาตัดต้นนี้แล้วกันนะคะ โอเค ที่จริงเรามีหลายต้นนะ อันนี้ด้วยนะคะ อันสีม่วงสีม่วงเดี๋ยวเอาให้ค่ะ นี่สีม่วง เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนี้ อุ้ยทุกคนเราเจอดอกนึง เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนนะคะเดี๋ยวรอกันนะคะแป๊บเดียว มาแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยเหนื่อย ไปไปไปรอเล่นแค่เมื่อกี้บอกว่าเหนื่อยจริงรอเล่น เอาอันนี้แล้วนะคะ ทำไมวันนี้มีดอกสีส้มออกเลย ดอก อุ้ยดอกใหญ่เลยอ่ะ อันนี้ดอกใหญ่เลยเนี่ย อันนี้มันออกดอกใหญ่นะคะ หล่อเล่น <laughs> เฮ้ยอะไรวะ โอ้นึกว่าพี่น้ำเพชรอะ วันนี้พี่น้ำเพชรไม่มานะคะพี่น้ำเพชรอยู่บ้าน งานเลย ชื่อดีเดี๋ยวถ่ายมานะคะ มาแล้วค่ะ นี่ ดอกสีม่วงกับดอกสีชมพู นี่มันออกม่วงนะ ก็ออกม่วง มันเป็นสีชมพูหมดเลยอะ บอกเอาเป็นแฟนโอ้ยรีบกินกบเลย โอ้ยสีแดง เออสีชมพูสีชมพูเออสีชมพู อุ้ยสีม่วง ม่วงอันนี้ม่วง อันนี้ด้วย โอ้ทำไมต้นนี้ไม่ออกดอกเนี่ย โอ้ไม่ออกดอก จะตัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาอีกต้นหนึ่งเนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปทุกคนเลยนะ ไม่มีอ่ะเอ้ยเจอดอกหนึ่งแล้วทุกคน เออ เอ้ยดอกนี้ดอกเล็กมากเลย ยา ไม่ ย่าตุดอ่ะ โอ้โหย่า มันนี่สิ มันนี่มันไม่มีสีส้มก็ตามรอเล่นค่ะไม่มีสีส้มปลูกนะคะ เราถ้าสีตะกร้าสีส้มแบบเนี้ย เราก็ต้องตัดนี้ใส่ค่ะ เนี่ยตัดไปแบบเนี้ยใส่ ไปนะคะ ย่อยมากเลย สีม่วงไม่ค่อยเยอะนะคะวันเนี้ย เดี๋ยวก็จะตัดเชือกพอดีเนี่ย เดี๋ยวตัดก่อนนะ ใบเยอะมากจะบอก เราก็เหมือนจะตัดผมเลยนะคะ ค่ะนี่ก็ มีบ้าง ค่ะ ออกเยอะมากเลย เดี๋ยว ทุกคนแดดอะไร ร้อนมากเลยตัวเนี้ย เพราะว่าพี่นั่งอยู่ใกล้แดดมากเลยนะคะ อืม นั่งอยู่ใกล้แดดมากเลยนะตอนเนี้ย โอ้ โอ้โห ดอกเยอะเลย
อืมผู้ใดโทรมาแม่เตียนบอกว่ารับ หนูมารับสายแม่หนูก่อน
เออไม่แต่ ฮัลโหลค่ะแม่ อะไรคะ อยู่หน้า ฮะ
รอกินแมลงเดี๋ยวพ่อนาดมารับอ่ะ
หนูอยู่นาย่านิว
อ๋อ แม่นึกว่าหนูอยู่นะ เอา เอาหนูทำไมอยู่นา เมื่อแรงพ่อจะออกไปรับเหรอลูก
ใช่ จักหน่อยพ่อกับมา พ่อบอกหนู แม่นค่ะ ตัดต้นไม้ห้องกันแล้วนี่ ฮะ เออตัดต้นไม้หญ้าห้องกันแล้วนี่หญ้าบอกให้ตัด
อืมตัดดอกไม้ไง
สวัสดีค่ะ มีกบอยู่แต่ว่ามีหนูด้วยแต่ว่าหนูกินหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวย่ากำลังจะปิ้งใหม่ตอนเที่ยง
เดี๋ยวย่าจะปิ้งใหม่ตอนเที่ยง ค่ะ แต่ว่าเออปูอ่ะยัดกระเทียมเข้าไปในท้องกบเด้
กินไม่เอกหนูล่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ย่าเสร็จแล้วนะ ขอวางไว้ตรงนี้นะ
แม่โทรศัพท์มาย่าจะฟังสาระต่อ
นี่ค่ะย่าดูนี่ก่อน
เอาค่ะค่ะค่ะ
หนูตัดอันนี้ด้วย ตัดพุงย่า
อืมอืมอืม
ไม่ได้แล้วค่ะ มันอยู่ไหน แป๊บเดียวนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูไปเอากล้องก่อน
อืมอืม
มาแล้วนะคะ ตั้งไว้ตรงนี้นะ
เอามาผสมกับน้ำสักหนึ่งลิตร แล้วก็ฉีดพ่นฉีดแบบล้างยอดเลยตามที่เห็นเลย ซึ่งวิธีการนี้ผมเคยทำเป็นคลิปไปแล้วเกี่ยวกับวิธีการกำจัดเพลี้ยถั่วฝักยาวเนี่ย
ได้นี้นะคะกับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้
นี
แต่มันก็ไม่ยากหรอกแค่เอาน้ำส้มสายชู
้ กับ อันนี้
มาสักประมาณครึ่งแก้ว
สีม่วงกับสีเหลือง
บวกกับ ซันไลต์ขวดละห้าบาทขวดเล็กๆเนี่ยสักครึ่งขวดแล้วก็เอาน้ำผสมไปสักหนึ่งถึงสองลิตรฉีดแบบล้างยอดเลย
กับอันนี้ด้วย
ครั้งเดียวครับ หายสนิท
ทุกคนว่า
ไม่มีอีกเลย
เราจะเอามาทำอะไร
แล้วก็บำรุงด้วยน้ำซาวข้าวไปเรื่อยๆ
นะ
ตลอดจนเก็บเกี่ยว
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนี่ย
วิธีการตัดต้นทำสาวถั่วก็มีนะ
เราแค่เอามาเทแล้วก็มาเรียง
เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชม
ดู
จากถั่วแปลงนี้จากถั่วข้างนี้เลยนะครับ
เราต้องเรียงสีชมพูก่อนนะ
ว่า ถั่วเนี่ยเราสามารถปลูกครั้งเดียว แล้วเก็บเกี่ยวได้
<coughs>
นานหลายเดือนนานเป็นปีก็ยังมีนะครับ
โอ้ยเจ็บคอ
นี่คือถั่วฝักยาว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆว่าสูตรที่ผมใช้เนี่ยมันดกจริงหรือเปล่าลองทำดูนะครับ
มาเรียงเดี๋ยว ถ้าเราเรียงเสร็จเดี๋ยวเราให้ทุกคน